สวัสดีค่ะ มาทักทายน้องเมลอนนะคะ ก็ปลูก ทดลองปลูกค่ะ ปลูกแบบไม่มีโรงเรือนอะไรทั้งนั้น ก็ครั้งแรกกับการที่เออเราเพาะน้องเขางอกได้โดยทุกอย่างจะหัดผสมดินเพาะดินปลูกเองทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือก็อย่างตามที่เคยคลิปเก่าๆเนาะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหาง่ายๆเลย มีอะไรบ้าง มีถ้ามีแกลบก็ใช้แกลบ มีขุยมะพร้าวก็ใช้ขุยมะพร้าวเลยค่ะ แต่ขอถ้าอย่างเป็นพวกปุ๋ย อย่างปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นมูลวัวอะไรเงี้ยก็ขอให้เขาแบบหมักนานๆหน่อย อันนี้ก็จากที่เห็นก็คือมันจะเจอในพวกของแมลงเนาะ พวกเต่าแตงพวกนี้ค่ะ คือจะเยอะมาก เพราะว่าหนึ่งพื้นที่รอบๆของเปิดค่อนข้างจะรก นี่เห็นเลยว่ารก ยังไม่ได้ทำความสะอาด เดี๋ยวรอเครื่องตัดหญ้าก่อน ก็เดี๋ยวดูการพัฒนาของสวนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เราปลูกแบบ อินทรีย์ ก็ อันนี้มันมีทั้งหมดหกอ๋อสองสี่หก สอง สอง สี่ หก หก ต้น แต่คือที่รอดก็คือน่าจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าน้องเขาจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน นี่ดูเจ้าตัวแสบเลย นี่เจ้าตัวแสบค่ะ กินหมดเกลี้ยงไม่เหลือ ก็รอติดตามการเจริญเติบโตของทางสวนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จากสวนฟาร์มท้ายซอย สวัสดีค่ะ